ในโลกของฟิสิกส์ การพยายามรวมแรงโน้มถ่วงเข้ากับกลศาสตร์ควอนตัมถือเป็นความท้าทายอันยิ่งใหญ่ที่นักวิทยาศาสตร์ต่างมุ่งมั่นมาโดยตลอด ความพยายามส่วนใหญ่มักเริ่มต้นด้วยแนวคิดที่เรียกว่า quantization of gravity ซึ่งหมายถึงการสมมติว่ามีอนุภาคพื้นฐานที่ทำหน้าที่เป็นพาหะของแรงโน้มถ่วงอยู่ คล้ายคลึงกับที่โฟตอนเป็นพาหะของแรงแม่เหล็กไฟฟ้า นักวิทยาศาสตร์เรียกอนุภาคสมมติที่เกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงนี้ว่า กราวิตอน อย่างไรก็ตาม ความพยายามในระดับพื้นฐานเพื่อสร้างทฤษฎีแรงโน้มถ่วงควอนตัมด้วยแนวทางนี้กลับยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ทำให้เหล่านักฟิสิกส์ต้องหันไปแสวงหาแนวคิดที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น เพื่อไปแก้ไขข้อจำกัดเหล่านั้น ในบรรดาทฤษฎีใหม่ๆที่เกิดขึ้นก็ได้แก่ทฤษฎีซูเปอร์สมมาตรและซูเปอร์กราวิตี้ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญที่พยายามจะเชื่อมโยงหลักการของทฤษฎีสัมพัทธภาพ เข้ากับกลศาสตร์ควอนตัมอย่างเป็นระบบ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่ออธิบายความสัมพันธ์อันหลวมๆในทฤษฎีสนามควอนตัม จุดเริ่มต้นที่น่าสนใจของทั้งสองทฤษฎีนี้คือ การที่มันสามารถทำนายถึงการมีอยู่ของแรงลำดับที่ ห้า เอาไว้ด้วย ซึ่งเป็นแรงที่อ่อนมากจนยากที่จะตรวจจับได้ และแรงนี้ถูกสมมติว่าเกิดขึ้นมาจากอนุภาคที่เรียกว่ากราวิโฟตอน ผลพลอยได้ที่น่าทึ่งจากแนวคิดนี้ก็คือ ทั้งซูเปอร์สมมาตรและซูเปอร์กราวิตี้ต่างก็สรุปตรงกันว่าปฏิสสารควรจะได้รับผลกระทบจากแรงลำดับที่ ห้า ในลักษณะที่คล้ายคลึงกับปฏิแรงโน้มถ่วง กล่าวคือปฏิสสารจะถูกแรงลำดับที่ ห้า นี้ผลักออกจากมวลแทนที่จะดูดเข้าหากัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับพฤติกรรมของแรงโน้มถ่วงแบบปกติที่กระทำกับสสารทั่วไป ความเป็นไปได้อันน่าตื่นเต้นนี้จึงกลายเป็นประเด็นที่ดึงดูดความสนใจในเชิงการทดลองอย่างมากจริง ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีการทดลองหลายชุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อตรวจสอบว่าแรงลำดับที่ ห้า นี้มีอยู่จริงหรือไม่ และมันจะส่งผลต่อปฏิสสารในแบบที่คล้ายกับปฏิแรงโน้มถ่วงจริงหรือเปล่า แต่ทว่าผลลัพธ์ที่ได้กลับไม่สามารถสนับสนุนแนวคิดนี้ได้ ไม่มีการตรวจพบสัญญาณใดๆ ที่บ่งบอกถึงการมีอยู่ของแรงชนิดใหม่นี้อย่างชัดเจนเลย ต่อมาในปีคศ สองพันสิบสาม องค์การวิจัยนิวเคลียร์แห่งยุโรปหรือเซิร์นก็ได้จัดการทำการทดลองนี้ขึ้นมาเพื่อศึกษาคุณสมบัติของปฏิไฮโดรเจน ซึ่งเป็นอะตอมของปฏิสสารที่ประกอบด้วยโพซิตอนและปฏิโปรตอน แม้ว่าจุดประสงค์หลักของการทดลองจะเน้นไปที่ฟิสิกส์ของปฏิไฮโดรเจนเป็นหลัก แต่ในระหว่างการทดลองก็มีการพิจารณาถึงผลของปฏิแรงโน้มถ่วงด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน และเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นเพียงประเด็นเสริมที่น่าสนใจมาก ก่อนที่เราจะไปสำรวจความลึกลับของจักรวาลกันแบบเต็มๆผมขอฝากโปรเด็ดที่คุณจะพลาดไม่ได้กับ YouTube Premium ที่ตอนนี้มีโปรเบาๆเริ่มต้นแค่ สิบเก้า บาท หรือเดือนละ หกสิบเก้า บาทเท่านั้น และพิเศษสุดคือโปร YouTube Premium แบบยาวๆ จัดทีเดียว สอง ปีเต็มเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ด่วนเลยจำนวนจำกัดเพียงแค่ สิบ สิทธิ์ต่อวันเท่านั้น หากสนใจก็ติดต่อไปได้เลยที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ แล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Sci Ways ด้วย เพื่อที่คุณจะได้รับบริการแบบสุดพิเศษโดยเฉพาะ ในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ ระหว่างปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึงปีคศสองพันสอง องค์การบริหารการบินอวกาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกาหรือ นาซา ก็ได้ริเริ่มโครงการวิจัยที่น่าสนใจและแหวกแนวอย่างยิ่ง นั่นคือโครงการฟิสิกส์การขับเคลื่อนยุคใหม่ หรือชื่อย่อโครงการว่า บี พี พี โครงการนี้ถูกออกแบบมาเพื่อสำรวจแนวคิดเกี่ยวกับการขับเคลื่อนในอวกาศที่ไม่ธรรมดา และยังคงอยู่นอกกรอบของวิทยาศาสตร์กระแสหลัก ซึ่งปกติแล้วแนวคิดนี้มักจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากสถาบันการศึกษาหรือภาคอุตสาหกรรมเลย โดยหนึ่งในแนวคิดที่ได้รับการศึกษาภายใต้โครงการ บี พี พี คือแนวคิดที่คล้ายคลึงกับปฏิแรงโน้มถ่วง ซึ่งถูกนำเสนอในชื่อระบบขับเคลื่อนไดแอเมทริก กลไกนี้หมายถึงการสร้างแรงผลักหรือแรงดึงระหว่างแหล่งพลังงานทั้งสองแหล่งที่มีอยู่ตรงกันข้ามกัน โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยแรงดันย้อนกลับแบบดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยในระบบขับเคลื่อนจรวดแบบทั่วไป แม้ว่าแนวคิดนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เกินจินตนาการในช่วงเวลานั้น แต่ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในฐานะที่เป็นประตูบานใหม่สู่เทคโนโลยีอวกาศแห่งอนาคตที่อาจพลิกโฉมการเดินทางในห้วงอวกาศไปตลอดกาล แม้ว่าการสนับสนุนจาก นาซา สำหรับโครงการ บี พี พี จะสิ้นสุดลงในปีคศสองพันสอง แต่แนวทางการศึกษาด้านฟิสิกส์การขับเคลื่อนยุคใหม่ก็ยังคงดำเนินต่อไปภายใต้การดูแลของมูลนิธิทาวซีโร่ ซึ่งเป็นองค์กรอิสระที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันโดยตรงกับ นาซา มูลนิธินี้ยังคงมุ่งเน้นไปที่การวิจัยอย่างจริงจังในเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศที่ในปัจจุบันอาจดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่ว่าจะจากความมุ่งมั่นทางวิทยาศาสตร์หรือความพยายามเชิงพาณิชย์มนุษย์เราต่างใฝ่ฝันถึงการสร้างอุปกรณ์ที่สามารถต้านแรงโน้มถ่วงได้จริง เช่นในจินตนาการที่เราจะได้เห็นยานพาหนะที่ลอยอยู่กลางอากาศได้อย่างอิสระและสามารถเคลื่อนที่ไปทางซ้ายที ขวาที หรือขึ้นลงอย่างฉับพลันได้ราวกับ ยู เอฟ โอ ในแวดวงวรรณกรรมทางวิทยาศาสตร์เองก็เคยมีรายงานถึงปรากฏการณ์บางอย่างที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกับหลักการของแรงโน้มถ่วงอยู่บ้าง หรือแสดงพฤติกรรมที่คล้ายกับการต้านทานแรงดึงดูดได้ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องเน้นย้ำก็คือ จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีกรณีใดเลยที่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นสากลในฐานะหลักฐานที่สามารถทำซ้ำได้อย่างน่าเชื่อถือโดยชุมชนวิทยาศาสตร์ การทดลองต่างๆยังไม่สามารถถือได้ว่าเป็นข้อพิสูจน์เชิงประจักษ์ที่แท้จริงของการมีอยู่ของเทคโนโลยีต้านแรงโน้มถ่วงได้เลย ในโลกของเครื่องมือกล อุปกรณ์ไจโรสโคปถือเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่น่าทึ่ง เมื่อมันเริ่มหมุนมันจะเกิดแรงบางอย่างที่ดูเหมือนจะผลักออกไปนอกระนาบการหมุนของมัน และในบางครั้งภาพที่เห็นก็อาจทำให้รู้สึกเหมือนว่ามันกำลังต้านทานแรงโน้มถ่วงอยู่ได้ด้วยตัวเอง ด้วยลักษณะที่ชวนให้เข้าใจผิดนี้เอง หลายคนจึงเชื่อว่าไจโรสโคปสามารถยกตัวขึ้นได้โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยแรงจากภายนอกใดๆ อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาจากมุมมองของกลศาสตร์แบบคลาสสิกที่เซอร์ไอแซคนิวตันได้วางเอาไว้มาเกือบ สี่ร้อย ปี แรงที่เกิดขึ้นในลักษณะนี้เป็นเพียงภาพลวงตาทางฟิสิกส์เท่านั้นไม่ใช่แรงที่แท้จริงและที่สำคัญคือมันไม่ได้มีผลในการต่อต้านแรงโน้มถ่วงได้อย่างจริงจังเลยแม้แต่น้อย แม้ว่าคำอธิบายที่ชัดเจนนี้จะเป็นที่เข้าใจกันดีในแวดวงวิทยาศาสตร์แต่แนวคิดเรื่องไจโรสโคปที่สามารถต้านทานแรงโน้มถ่วงได้ก็ยังคงดึงดูดความสนใจจากผู้คนอยู่เรื่อยมาจนกลายเป็นแรงขับเคลื่อนให้เกิดกระแสของผู้ที่พยายามจะสร้างอุปกรณ์ต้านแรงโน้มถ่วงโดยใช้หลักการของไจโรสโคปมาแล้วและบางคนก็จริงจังจนถึงขั้นได้มีการยื่นขอจดสิทธิบัตรด้วยเช่นที่ออกให้แก่เฮนรี่วอลเลซในระหว่างปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปดถึงปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่วอลเลซได้อธิบายถึงอุปกรณ์ที่ประกอบด้วยแผ่นจานทองคำเหลืองซึ่งหมุนด้วยความเร็วสูงโดยแผ่นทองเหลืองเป็นโลหะผสมที่ประกอบด้วยธาตุที่มีคุณสมบัติพิเศษด้านสปินของนิวเคลียสซึ่งเป็นแบบครึ่งเต็มจำนวน วอลเลซอ้างว่าการหมุนของจานที่ทำจากวัสดุเช่นนี้จะทำให้สปินของนิวเคลียสในวัสดุเกิดการจัดเรียงตัวไปในทิศทางเดียวกันและจากกระบวนการนี้เองจะก่อให้เกิดสนามแรงโน้มถ่วงแม่เหล็กขึ้นซึ่งเขาเปรียบเทียบว่าคล้ายคลึงกับการเกิดสนามแม่เหล็กโดยทั่วไปในปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเอฟเฟกต์บาร์เนตซึ่งเป็นการทำงานให้เกิดสนามแม่เหล็กในวัตถุที่กำลังหมุน อย่างไรก็ตามแม้ว่าวอลเลซจะได้รับสิทธิบัตรจริงแต่ก็ไม่เคยมีการทดสอบโดยอิสระหรือการสาธิตสู่สาธารณชนที่สามารถยืนยันถึงประสิทธิภาพของอุปกรณ์เหล่านี้ได้อย่างน่าเชื่อถือ ต่อมาในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้ามีรายงานฉบับหนึ่งที่อ้างว่าเมื่อเราหมุนไจโรสโคปไปในทิศทางที่กำหนดน้ำหนักที่วัดได้ในแนวแกนของการหมุนจะลดลงซึ่งอาจสื่อถึงพฤติกรรมที่ดูเหมือนจะต้านแรงโน้มถ่วงได้จริงแต่ทว่าในการทดสอบเพื่อยืนยันผลในปีถัดมากลับไม่พบการเปลี่ยนแปลงที่มีนัยยะสำคัญใดๆเพราะผลลัพธ์ออกมาเป็นศูนย์ซึ่งหมายความว่าไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่ารายงานก่อนหน้านั้นมีความถูกต้อง ในบรรดาผู้จุดประกายความฝันเกี่ยวกับการต้านแรงโน้มถ่วงชื่อของโทมัส ทาวเซนด์ บราวน์มักจะถูกกล่าวถึงอยู่เสมอย้อนกลับไปในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดขณะที่เขาเป็นเพียงนักเรียนมัธยมปลายบราวน์ได้สังเกตเห็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจนั่นคือหลอดคูลิดซึ่งเป็นหลอดสุญญากาศที่ทำงานได้ด้วยแรงดันไฟฟ้าสูงดูเหมือนจะมีมวลที่เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยเมื่อเขาจัดวางให้อยู่ในมุมต่างๆของบนตาชั่ง จากจุดเล็กๆนี้เขาก็ได้พัฒนาการทดลองต่อยอดไปอีกโดยเขาได้สร้างอุปกรณ์ที่ใช้แรงดันไฟฟ้าสูงร่วมกับวัสดุที่มีค่าคงที่ของไดเล็กทริกสูงซึ่งโดยพื้นฐานแล้วคือการใช้ตัวเก็บประจุขนาดใหญ่นั่นเองบราวน์เรียกอุปกรณ์ของเขาที่สร้างขึ้นนี้ว่า กราวิเทเตอร์ บราวน์อ้างต่อสื่อมวลชนและผู้สังเกตการณ์ในยุคนั้นว่าอุปกรณ์ของเขาสามารถแสดงถึงพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการต้านแรงโน้มถ่วงได้และเขายังคงเดินหน้าพัฒนาอุปกรณ์ในลักษณะเดียวกันนี้อย่างต่อเนื่องไปอีกหลายปีโดยมีความหวังว่าผลงานของเขานี้จะไปเตะตาให้แก่บริษัทการบินและกองทัพได้เพื่อที่จะได้นำสิ่งประดิษฐ์ของเขาไปต่อยอดในเชิงเทคโนโลยีที่สามารถใช้งานได้จริง อีกทั้งเขาได้บัญญัติคำศัพท์ขึ้นมาใหม่ด้วย เพื่อมาอธิบายถึงแนวคิดที่ว่าแรงไฟฟ้าแรงสูงสามารถก่อให้เกิดแรงต้านแรงโน้มถ่วงได้ นั่นคือ เอฟเฟกต์ บีเฟล บราวน์ และ Electrogravitic บราวน์ยังคงพยายามแสดงเห็นว่าแรงโน้มถ่วงที่เกิดขึ้นจากอุปกรณ์ของเขานั้น ไม่ได้เป็นผลพวงมาจากการเคลื่อนตัวของไอออนในอากาศ หรือที่เรียกว่า Electro-Hydrodynamic Effect ดังนั้นเขาจึงทำการทดลองในสภาวะสุญญากาศ เพื่อมาแยกผลกระทบที่เกิดจากอากาศออกไป จากแรงที่เขาเชื่อว่าเป็นผลมาจากพลังงานที่แท้จริงของอุปกรณ์ ถึงแม้ว่าโทมัส ทาวเซนด์ บราวน์จะเป็นบุคคลสำคัญที่ได้ไปจุดกระแสเกิดความสนใจในเรื่องของเทคโนโลยีต้านแรงโน้มถ่วงขึ้นในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ แต่ผลงานของเขาก็ยังคงอยู่ในกรอบของแนวคิด และข้อเรียกร้องทางทฤษฎีที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ภายใต้หลักการทางวิทยาศาสตร์ และสามารถทำซ้ำได้อยู่ดี ในโลกออนไลน์และหนังสือที่เต็มไปด้วยความลับ แนวคิดเกี่ยวกับ Electrogravitic ได้กลายเป็นหัวข้อยอดนิยมในหมู่ผู้ที่สนใจ ยู เอฟ โอ เทคโนโลยีต้านแรงโน้มถ่วง พลังงานอิสระ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เชื่อในทฤษฎีสมคบคิดของรัฐบาล แหล่งข้อมูลเหล่านี้มักกล่าวอ้างว่าเทคโนโลยี Electrogravitic เคยได้รับความสนใจอย่างมากในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ก่อนที่จะถูกจัดให้เป็นข้อมูลลับขั้นสูง และถูกนำไปใช้ในโครงการยานบินลึกลับ ไม่ว่าจะเป็นยานอวกาศของต่างดาว หรือแม้กระทั่งเครื่องบินทิ้งระเบิด บี สอง ของสหรัฐอเมริกา แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังคงเป็นข้อกล่าวอ้างที่ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มายืนยันได้อย่างแน่ชัด นอกจากนี้ยังมีคลิปวิดีโอและงานวิจัยบางชิ้นที่เผยแพร่อยู่บนอินเทอร์เน็ต ซึ่งพยายามแสดงเห็นว่าอุปกรณ์ที่ทำจากตัวเก็บประจุแบบยกตัวได้เอง นี้สามารถทำงานได้ในสภาวะสุญญากาศได้ หากเป็นเช่นนั้นจริง นั่นหมายความว่าแรงยกที่เกิดขึ้น ก็ไม่ได้มาจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่าลมไอออน หรือการเคลื่อนที่ของไอออนในอากาศ ซึ่งเป็นกลไกที่อธิบายการทำงานของอุปกรณ์เหล่านี้ในสภาพบรรยากาศปกติ การศึกษาเหล่านี้รวมถึงโครงการของกองทัพอากาศสหรัฐ ซึ่งดำเนินการโดย อาร์ แอล Towery ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นอกจากนี้ก็ยังมีงานทดลองของนักวิทยาศาสตร์จากองค์การนาซาอย่างโจนาธาน แคมเบล ในปีคศสองพันสาม และบทความทางวิชาการในปีคศสองพันสี่ โดยมาร์ติน ไทมา ซึ่งล้วนแล้วแต่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือการตรวจสอบประสิทธิภาพของอุปกรณ์ที่บราวน์พัฒนาขึ้นมา ผลการศึกษาทั้งหมดนี้ได้ข้อสรุปไปในทิศทางเดียวกัน นั่นคือไม่พบว่ามีแรงขับเคลื่อนใดๆเกิดขึ้นเลยเมื่ออุปกรณ์เหล่านี้อยู่ในภาวะที่ไม่มีอากาศ ซึ่งหมายความว่าแรงที่เคยสังเกตได้ในการทดลองก่อนหน้านั้นไม่ได้เกิดขึ้นมาจากพลังงานลึกลับหรือแรงโน้มถ่วงแบบใหม่แต่อย่างใด แต่เป็นผลพวงมาจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่า เอฟเฟกต์ Electro-Hydrodynamic ซึ่งอธิบายถึงแรงที่เกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่ของไอออนในอากาศภายใต้ของแรงดันไฟฟ้าที่สูงนั่นเอง อุปกรณ์ที่ใช้ตัวเก็บประจุแบบอสมมาตรหรือที่รู้จักกันในชื่อ Ion Lifter นั้นมักจะสร้างแรงดันในแนวแกนของตัวอุปกรณ์ ผลการทดลองเหล่านี้จึงยืนยันว่าการเคลื่อนที่ดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นจากปฏิแรงโน้มถ่วง แต่เป็นปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ที่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนได้ด้วยหลักของกลศาสตร์ของไหลที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของสนามไฟฟ้าเท่านั้น ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง วงการฟิสิกส์ต้องฮือฮาเมื่อนักวิจัยชาวรัสเซียนามว่ายูจีน พอตเลนอฟได้ออกมาอ้างถึงการค้นพบปรากฏการณ์สุดประหลาดระหว่างการทดลองกับตัวนำยิ่งยวด โดยเขาอ้างว่าการหมุนของตัวนำยิ่งยวดด้วยความเร็วสูงอาจส่งผลให้แรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุที่อยู่ด้านบนลดลงได้ หากข้ออ้างนี้เป็นจริงก็ย่อมมีนัยสำคัญอย่างยิ่งต่อความเข้าใจเรื่องแรงโน้มถ่วงและอาจเป็นก้าวแรกไปสู่เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่สามารถปฏิวัติโลกได้เลยทีเดียว แน่นอนว่าข้อกล่าวอ้างที่น่าตื่นเต้นเช่นนี้ก็ได้ดึงดูดความสนใจของนักวิทยาศาสตร์จากหลากหลายกลุ่มในประเทศต่างๆทั่วโลก ผู้คนต่างพยายามที่จะทำการทดลองซ้ำตามที่สิ่งที่พอลเลนอฟได้ทำเพื่อทดสอบแนวคิดเกี่ยวกับการเชื่อมโยงระหว่างไฟฟ้าและแรงโน้มถ่วง หรือที่เรียกกันว่าแรงโน้มถ่วงเชิงไฟฟ้า อย่างไรก็ตามผลลัพธ์จากการทดลองซ้ำทั้งหมดที่เกิดขึ้น กลับไม่สามารถยืนยันถึงสิ่งที่พอลเลนอฟอ้างไว้ได้เลย การทดลองเหล่านี้ให้ผลลบอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งหมายความว่าไม่มีใครสามารถตรวจพบการลดลงของแรงโน้มถ่วงที่วัดได้จริงภายใต้เงื่อนไขเดียวกัน ในโลกของการวิจัยฟิสิกส์อันซับซ้อน ดักลาส ทอร์ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยอลาบามาแห่งฮันต์สวิลล์ได้เสนอแนวคิดที่น่าสนใจระหว่างปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ผ่านบทความวิจัยหลายฉบับ เขาตั้งสมมติฐานว่าสนามแม่เหล็กที่เปลี่ยนแปลงตามเวลาอาจส่งผลทำให้การหมุนของไอออนในโครงสร้างผลึกของตัวนำยิ่งยวดให้สร้างสิ่งที่เรียกว่าสนามแรงโน้มถ่วงแม่เหล็กและสนามแรงโน้มถ่วงเชิงไฟฟ้าที่สามารถตรวจจับได้ แนวคิดนี้เป็นการผสมผสานอันน่าทึ่งระหว่างฟิสิกส์ของตัวนำยิ่งยวด ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางควอนตัมในระดับจุลภาคกับทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ โดยทอพยายามเชื่อมโยงพฤติกรรมของสสารในระดับที่เล็กที่สุดเข้ากับความเป็นไปได้ในการดัดแปลงแรงโน้มถ่วงผ่านการควบคุมสนามแม่เหล็ก ต่อมาในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มีบุคคลที่ใช้นามว่ามิสลีได้ปรากฏตัวในนิตยสาร Popular Mechanics โดยอ้างว่าเธอสามารถสร้างต้นแบบของอุปกรณ์ที่สามารถใช้งานได้จริงตามหลักการดังกล่าว ซึ่งเธอเรียกว่าแรงโน้มถ่วงกระแสสลับ โดยตั้งชื่อให้สอดคล้องกับการใช้สนามแม่เหล็กแบบเปลี่ยนทิศทางไปมาคล้ายคลึงกับกระแสไฟฟ้าสลับที่เรารู้จักกันดี อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นก็ไม่มีหลักฐานหรือรายละเอียดเพิ่มเติมใดๆที่สนับสนุนการอ้างสิทธิ์ของมิสลีปรากฏขึ้นมาอีกเลย ในโลกที่เต็มไปด้วยแนวคิดทางวิทยาศาสตร์อันน่าทึ่งแต่บางครั้งก็ปะปนไปด้วยข้ออ้างที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์สถาบันวิจัยแรงโน้มถ่วงซึ่งอยู่ภายใต้มูลนิธิวิทยาศาสตร์เกอร์เดอร์เพื่อตรวจสอบและทำการซ้ำการทดลองต่างๆที่เคยมีผู้กล่าวอ้างว่าสามารถสร้างผลกระทบต่อแรงโน้มถ่วงหรืออ้างว่ามีคุณสมบัติต้านแรงโน้มถ่วงได้จริงเป้าหมายหลักของสถาบันนี้ก็คือการตรวจสอบอย่างจริงจังว่าแนวคิดที่ดูน่าตื่นเต้นเหล่านั้นมีความน่าเชื่อถือทางวิทยาศาสตร์หรือไม่อย่างไรก็ตามจากการทดลองซ้ำหลายรูปแบบโดยใช้เงื่อนไขและอุปกรณ์ที่ใกล้เคียงกับต้นฉบับมากที่สุดกลับไม่พบหลักฐานใดๆที่ยืนยันว่าปรากฏการณ์ต้านแรงโน้มถ่วงเหล่านั้นเกิดขึ้นจริงและเพื่อกระตุ้นให้เกิดการวิจัยที่มีมาตรฐานและตรวจสอบได้มูลนิธิวิทยาศาสตร์เกอร์เดอร์จึงได้ประกาศตั้งเงินรางวัลมูลค่าสูงถึงหนึ่งล้านยูโรสำหรับบุคคลหรือกลุ่มใดก็ตามที่สามารถแสดงให้เห็นถึงการทดลองที่ทำซ้ำได้ซึ่งแสดงผลของแรงต้านแรงโน้มถ่วงอย่างชัดเจนโดยอยู่ภายใต้เงื่อนไขของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่เข้มงวดและโปร่งใส รางวัลนี้จึงเปรียบเสมือนแรงจูงใจสำคัญที่เปิดรับทั้งนักวิทยาศาสตร์และนักประดิษฐ์จากทั่วโลกให้เข้ามาร่วมกันไขความลับของแรงโน้มถ่วงกันอย่างเป็นระบบ ในโลกของนิยายวิทยาศาสตร์แนวคิดเรื่องแรงต้านแรงโน้มถ่วงเปรียบเสมือนกับองค์ประกอบสำคัญที่ได้จุดประกายให้เกิดจินตนาการและเปิดประตูสู่การผจญภัยอันไร้ขีดจำกัด แรงบันดาลใจนี้หยั่งรากลึกมานานหลายร้อยปีแล้วดังที่ในสารานุกรมนิยายวิทยาศาสตร์ได้ระบุไว้แนวคิดเกี่ยวกับแรงต้านความโน้มถ่วงในงานเขียนปรากฏขึ้นครั้งแรกในนิยายของฟรานซิส กอดวินในเรื่อง The Man in the Moon ซึ่งตีพิมพ์หลังจากที่ผู้เขียนเสียชีวิตไปแล้วในปีคศหนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด ในนิยายเรื่องนี้กอดวินได้บรรยายถึงหินวิเศษชนิดหนึ่งที่มีคุณสมบัติราวกับเวทมนต์มันสามารถควบคุมแรงหรือความอ่อนแรงของแรงโน้มถ่วงได้ตามความต้องการซึ่งเป็นการนำแนวคิดของแรงโน้มถ่วงมาใช้ในลักษณะที่เหนือธรรมชาติและอัศจรรย์ อย่างไรก็ตามงานเขียนที่นับว่าเป็นครั้งแรกที่ได้นำแนวคิดแรงต้านความโน้มถ่วงมาใช้เพื่อวัตถุประสงค์ที่ก้าวหน้าอย่างการเดินทางในอวกาศและยังเป็นงานเขียนที่เริ่มต้นมองประเด็นนี้จากแง่มุมทางวิทยาศาสตร์แทนที่จะเป็นเรื่องมหัศจรรย์เหนือธรรมชาติคือผลงานของจอร์จ ทักเกอร์ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ดซึ่งมีชื่อว่าการเดินทางสู่ดวงจันทร์ A Voyage to the Moon ผลงานชิ้นนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของการนำเสนอแนวคิดเรื่องแรงต้านความโน้มถ่วงในฐานะของกลไกทางวิทยาศาสตร์ที่จะช่วยการสำรวจจักรวาลของเราเป็นไปได้อย่างง่ายดายไม่ยังคงเป็นเพียงในนิยาย ในยุคที่วิทยาศาสตร์และจินตนาการผสมผสานกันอย่างลงตัวคำว่า อเพอร์จี ได้ถือกำเนิดขึ้นเพื่อนิยามของรูปแบบพลังงานสมมติชนิดหนึ่งซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษในการต้านแรงโน้มถ่วงแนวคิดอันน่าทึ่งนี้ปรากฏขึ้นครั้งแรกในนวนิยายแนวผจญภัยอวกาศเรื่อง Across the Zodiac ซึ่งประพันธ์โดย Percy Gregg และตีพิมพ์ในปีคศหนึ่ง พันแปดร้อยแปดสิบ หลังจากนั้นไม่นานคำว่า Apergy ก็ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในวงการวรรณกรรม โดยนักเขียนคนอื่นก็ได้นำแนวคิดนี้ไปใช้อย่างต่อเนื่อง เช่น จอห์น เจคอบ แอสเตอร์ที่สี่ ผู้ที่ได้บรรจุแนวคิดนี้ไว้ในนิยายวิทยาศาสตร์ของเขาเรื่อง A Journey in Other Worlds ที่ตีพิมพ์ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ นอกเหนือจากการปรากฏตัวในงานวรรณกรรมแล้ว แนวคิดเรื่อง Apergy ก็ได้แทรกซึมเข้าไปอยู่ในบทความหรือแนวคิดเรื่องอื่นด้วย ที่ไม่ได้อยู่ในบริบทของนิยายโดยตรง สิ่งนี้สะท้อนเห็นว่าความคิดเกี่ยวกับพลังงานชนิดนี้ ได้ไปกระตุ้นจินตนาการและความอยากรู้อยากเห็นของผู้คนในยุคนั้นอย่างกว้างขวาง และเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่แสดงเห็นว่าจินตนาการในนิยายวิทยาศาสตร์ สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้แก่การเกิดขึ้นจริง และการคิดค้นและการตั้งคำถามทางวิทยาศาสตร์ได้เสมอ ในที่สุดการเดินทางเพื่อไขปริศนาปฏิแรงโน้มถ่วงของเราก็ดำเนินมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว จากแนวคิดที่ปรากฏอยู่ในนิยายวิทยาศาสตร์เมื่อหลายศตวรรษก่อน ก็นำไปสู่ความพยายามทางวิทยาศาสตร์ที่ทุ่มเทอย่างไม่หยุดยั้ง เราจะได้เห็นแล้วว่าความเข้าใจของมนุษย์เราเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงนั้นได้วิวัฒนาการไปไกลเพียงใด จากกฎของเซอร์ไอแซคนิวตันที่มองว่าเป็นแรงดึงดูดระหว่างมวล ไปสู่ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่เผยเห็นว่าแรงโน้มถ่วงเป็นผลมาจากการบิดเบี้ยวของปริภูมิเวลา แม้ว่าความพยายามในการสร้างอุปกรณ์ที่สามารถต้านแรงโน้มถ่วงได้อย่างแท้จริงยังไม่ประสบความสำเร็จ และหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถยืนยันการกล่าวอ้างที่น่าตื่นเต้นหลายครั้งที่ผ่านมาได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไจโรสโคป อุปกรณ์กราวิเทเตอร์ หรือแม้แต่การทดลองกับตัวนำยิ่งยวด แต่เรื่องราวเหล่านี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างไม่ย่อท้อของมนุษย์ในการทำความเข้าใจและก้าวข้ามขีดจำกัดของธรรมชาติ ในขณะที่หลักฐานเชิงประจักษ์ของฟิสิกส์ในปัจจุบันยังดูเหมือนว่ายังไม่มีวี่แววใดๆเลยที่จะมายืนยันให้เราได้เชื่อจริงว่ามีปฏิแรงโน้มถ่วงในรูปแบบที่เราจินตนาการเอาไว้อยู่ แต่ความฝันที่จะปลดปล่อยตัวเราเองจากแรงโน้มถ่วงของโลกยังคงเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ไปกระตุ้นให้นักวิทยาศาสตร์และนักประดิษฐ์จากทั่วโลกได้เดินหน้าค้นคว้ากันต่อไป การวิจัยเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงควอนตัม มวลเชิงลบและพลังงานมืดยังคงเป็นขอบเขตที่กว้างใหญ่ไพศาลที่เราจะได้ไปตักตวงกัน ซึ่งอาจนำไปสู่การค้นพบครั้งสำคัญก็ได้ใครจะไปรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลไปอย่างสิ้นเชิง ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาในแบบที่ผมได้นำเสนอไป ชอบเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี อวกาศและเรื่องราวลึกลับ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดกับคลิปที่มีสาระเช่นนี้ อีกทั้งเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผู้จัดทำรายการนี้ได้คงอยู่ต่อไปได้ ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ